โดนตึงๆเลยครับกบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านฝากไว้ด้วยครับขอถ่ายรูปก่อน กัดแบบนี้ใจจะวาย กลับเลยนะครับนะ กลับเลยนะครับ ยกครับ นี่นะครับ กบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับ ช่อนไซส์สวยอีกแล้วสีชมพู ไม่ใช่ดิสีม่วงนะครับตัวนี้ ไซส์สวยเลยเต็มปากเต็มคำ ฝากไว้ด้วยครับกบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านแน่นอนครับ โดนครับ กบติดปีก ช่อยชับปั๊บ เอาหลุด นี่ ช่อนตัวแค่นี้ก็โดนครับ ไซส์สวยๆ ตรงไหนเนี่ยไม่สวยแว้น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  กบติดปีก 2.5 นะครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไม้แรกเลยตีไปกัดเลย กบติดปีก 2.5 ปลากินแล้วบินได้ฝากไว้ด้วยครับ
เมื่อกี้2 ไม้ 2 ตัว
ไม้ที่3ลองดู ถ้าตีลงน้ำนะมีโอกาสลุ้นอยู่ เอ้ากัดเลยอ่ะ กัดเลยเหรอ งงเลย โดนอีกแล้วครับ โดด กับมุมกล้องจุ๊บปุ๊บ โดนอีกแล้ว ไม้ที่สอง ตามมามุมขอบนี่ได้เรื่องเลยนะครับนี่ตัวนี้เต็มปากเลย ฝากด้วยครับกบติดปีก 2.5 กัดปากแหกไม่ใช่กัดปากแหกมันของ 3.8 นะครับ ฝากด้วยกบติดปีก 2.5 ปลากินแล้วบินได้ ฝากด้วยครับปึ๊บ กัด กัดแล้วนะครับกัดแล้วนะครับส่งไปส่งครับวัด อยู่ครับนั่นนะฮะ มาแล้วครับ ช่อน ช่อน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  ชุบปึ๊บเฮ้ยชุบ นี่ครับ กบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปากกลับบ้านนะครับเล็กใหญ่โดนหมดนะครับไซส์สวย นี่สีเหมือนเดิมสีเทา นะครับ ช่อนไซส์สวยแต่ปลาช่อนหน้านี้ อ้วนดีนะครับไซส์สวยๆไม่เล็กไม่ใหญ่เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็กบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านเหมือนเดิมอีกนั่นแหละ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยกบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนี่ สีเทา มีไว้ติดกล่องไม่ผิดหวังแน่นอนฝากด้วยครับ ไปขอถ่ายรูปก่อนจุ๊บ โดนแล้วครับท่านผู้ชม ยกขึ้นมาครับ นี่เย็นๆก็แต่งตัวชิวๆหน่อยนะครับ นี่ โหเข้าลงตาเลยนะครับ กบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับ เย็นๆสีเทา สวยๆปลาช่อนไซส์ดีๆครับนี่ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ นี่ก็มาชิวๆเลย แต่งตัวชิวๆสองไม้โดนเลย ฝากไว้ด้วยกบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้าน แน่นอนครับ อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้ ไปครับ โดน ตึงเลยครับ ตึงๆเลยนะครับตัวนี้ ดันโลอีกแล้วครับ <coughs> นี่ครับ เต็มปากเต็มคำ กบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านนะครับ <coughs> โอ้ดันโลอีกแล้วครับ โอ้ ช่อนไซส์สวยๆครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ โอ้โดด ให้ตายเถอะพระเจ้า โอ้ สุดยอดครับ นี่ กบติดปีก 3.8 กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านฝากไว้ด้วยครับขอถ่ายรูปก่อน